ขอดูสักแมตช์หนึ่งก็แล้วกัน ผมขอดูสักแมตช์หนึ่ง KR ด้วยขวัญใจเรา เวลาเรากดเราไม่อยากเจอเขาครับมาขอดูซะหน่อยครับว่าเวลาแข่งเป็นยังไงครับ นี่ แล้วคอมอย่างดุไอ้เหี้ยคอมดุมากอะโอ้โห เฮ้ยมันมันเดาขนาดนั้นเลยเหรอ มัน มันเดา เฮ้ยมันเดือดไปหรือเปล่าฮานาเมื่อกี้ คือดูอีกฝั่งอีกฝั่งก็ก็ตามนั้นครับมากิถือบอลคือฉีกออกไปเล่นใช่ไหมมากิถือบอลแดชจนกว่าจะล้ม ไม่น่าเห็นอะไรแปลกใหม่ไปกว่านั้นครับ นี่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ เพราะว่า แบบ แมตช์ถูกตัวด้วยไอ้เหี้ยฮานากับจุนสองครับคู่แค้นเลย คู่แค้นในเกมนะไม่ไม่ไม่ใช่ในในเมะนะไม่ใช่ในอนิเมะนะ เฮ้ยทำไมจุนดูไม่มีทรงเลยวะพอแบบว่า เจอฮานา KR เข้าไปแม่ง แบบดูยังเล่นไม่ค่อยออก ได้ต้องได้นะโอ้โหเห็นปะ อันนี้มัน อันนี้มันให้ถอดลงถอดรูนอะไรปะไม่ไม่มั้ง คือเล่นแบบรูนจริงอ่ะคุณมีรูนอะไรก็เล่นใช่ปะ โอ้โหเฮีย มากิ มันเป็นตัวที่โดนดักสตันยากนะเว้ยเล่นให้โดนดักสตันได้ไงวะ ไม่พลาดเลยวะ คือซ้อนกันดีมากอะ ทำถูกมากิต้องตบหนึ่งอะถูกเพราะว่าจุนจะได้วิ่งไป ไอฮานาเฟส เนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้อง โอ้โหเห็นปะคือจุน เขาเขาเป็นเขาเป็นทีมคนไทยปะ แต่จุนแบบ ยังทำได้ไม่ดีว่ะ แล้วจินอะเมื่อกี้มันมันโล่งนะ แดดปุ๊บปุ๊บตอนตอนจังหวะที่แดดกลับมาไม่ไม่ปล่อยบอลวะ นี่ครับโดนฉีกเล่นถ้าคนประกบแบบไม่มีพรสวรรค์บล็อกหรือ หรือแบบ บล็อกไม่เข้มมาจบครับพี่ครับพวกท่า confirm ได้เปรียบ เนี่ยจุนแบบแพ้ rebound แบบจัดจัด จุนแพ้อะ KR ได้เปรียบมากเพราะว่าเพราะฮานาเลย รอไปเจ็ด rebound แล้วมั้งน่ะ dunk โอ้โหเห็นป่ะผมรู้เลย ไอ้เหี้ยดึงจุนดึงจุนออกไป แทบจะนอกเส้นอ่ะซึ่งจุนอ่ะไม่จำเป็นต้องไปไกลขนาดนั้นเว้ยเพราะว่าพรสวรรค์มันสามารถแบบ เพิ่มระยะไอ้นี่ให้ได้อ่ะเพิ่มระยะรบกวนอ่ะ แต่จุนแม่งเดินไปแทบจะเหยียบเส้นอยู่แล้วครับเพราะงั้นโดน dunk แน่นอนเมื่อกี้ คือผมคอเอาก็ออกมาก่อนเลยอ่ะว่าแม่งโดน dunk แน่นอน เนี่ยทำไมไม่แดดไปฝั่งจุนวะจุนมาช่วยแล้ว เนี่ยจุนมาช่วยดิจุนออกมาช่วยอ่ะอือหือ อันนี้อันนี้ซวยนะผมว่าอันนี้เมื่อเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ซวยมากกว่า คือแต้มมันห่างแล้วอ่ะมันต้องเปลี่ยนวิธีเล่นเปล่ามันเล่นแบบเดิมเลยอ่ะผมว่าน่าจะจุนน่าจะออกมาช่วยดีกว่าหรือเปล่า ไม่งั้นเอาจินมาทำไมจินไม่ได้ปล่อยจินไม่ปล่อยบอลเลยไอ้เหี้ยจินตำนานไม่ปล่อยบอลเลยมันคืออะไรวะ <laughs> แล้วแผนเขาคืออะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ เอาจินตำนานมาเพื่อดึงตัวประกบอ่ะนะไม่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 ใช่แล้วมั้ง ดูดิ จินไม่ปล่อยบอลเลย นี่แล้วดู ไอ้ฮานาแวบมาสกรีนทีเดียวเพื่อนได้ยิงโล่งเลย แต่จุนฝั่งฝั่งนั้นไม่ไม่ช่วยจินเลย เนี่ยดูดิ อ๋ออย่างนี้มันก็ขาดอยู่แล้วอ่ะถ้างั้นอ่ะเขาเสร็จ KR ครับถ้าเล่นอย่างเงี้ย โอ้โหเฮียใช้ ulti ยังไม่ได้ rebound เลยอ่ะ โดนโดนทิปไหมอืมนึกว่าจะโดนทิป คือในในความคิดผมแมตช์เนี้ยอีกฝั่งไม่ได้ อีกฝั่งไม่ได้เล่นดีก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องชื่นชม KR นะว่าเขาก็ไม่ได้แบบ นึกออกปะเฮียเขาก็ไม่ใช่ขี้ๆอยู่แล้วอะ เฮ้ยเซียต้าจะปั้นกอแลสองเหรอแบบว่า <laughs> ไอ้นี่อะตัวคอนเทนต์เหรอไอ้เหี้ยแม่งตัวเข้าตัวคอนเทนต์เลย อันนี้เขาเอาจริงหรือเปล่าอีกทีมหนึ่งอะ ไม่เป็นไรดูไปเราก็วิจารณ์ไปตามเกม เฮ้ยเชี่ยจุนกระโดดชนะว่ะ ปกติเจออาคังงีนี่ไม่ค่อยจะเห็นนะ เช็ดแค่เล่นล่างสองด้วยว่ะ สวยมาก โอ้แต่อีกฝั่งก็ทำแต้มยาก ทีมเกมรับกับทีมเกมลุกครับ ดวลกันใครจะชนะ เหมือนจะเป็นเกมลุกก่อนไหมไม่ครับแล้วตัวเก็บบอลอยู่แล้วโอ้โห เชี่ยแม่งโกงจัด ซากุ เฮ้ยจุนไม่เลวว่ะ ตั้งแต่ไอ้ tip off แล้วแล้ว rebound แย่งกับสองตัว rebound ที่แบบแม่งตัว rebound แบบดีอ่ะดีที่สุดในเกมอ่ะ ปัญหาของฝั่งไอโชโคคุเนี่ย คือตัวที่ถือบอลน่ะแม่งเป็นตัว dash เล่นที่โดนดัก stun ง่ายมากแล้วสองตัวแม่ง ไอสองตัวที่ประกบด้านนอกอ่ะมันเป็นตัวที่ดัก stun แบบดุมากเว้ย เล่นยังไงครับต้องดู นี่ครับโดน โดนไอ้นี่ไปโดน จะโดนประมาณนี้แหละ แต่มันมีอาคังิไงประเด็นอะประเด็นมันมีอาคังิมาช่วยสกรีนไว้มันจะอีกเรื่องนึง เฮ้ยเมื่อกี้ระดับระดับ นักแข่งนี่ผมว่าต้องได้แล้วนะต้องต้องบล็อกได้นะเพราะว่าแบบ จ้วงไหมเออ โอเคปล่อยบอลฉลาดด้วยครับ ว้าว เพลงเมื่อกี้สวยมาก อุ้ยตบเร็วไปหน่อยเจอเฟด อยากรู้เอา KR เอารูนอะไรมาวะไอ มิจจี้เนี่ย โดนเห็นไหมล่ะ <laughs> บอกแล้วไอไอคอมเนี่ยเล่นระดับสูงอ่ะแม่ง เดือดครับ pick and roll แต่จริงๆมันคือสกรีนมันแบบยังยังไม่ค่อยเห็นนะ pick and roll ที่แบบ มาพลิกตัวแล้วสวิตช์เล่นอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าเหมือนด้วยระบบมันไอ้นี่ด้วยครับมันไม่ได้เอื้อขนาดนั้นแต่จริงๆมันเล่นได้นะ แต่เราไม่ค่อยเห็น pick and roll มันเห็นแต่ pick อ่ะมันไม่มี roll เล่นมันไม่มีสวิตช์อ่ะ แต้มสูสีมากเลยวะแต่ว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นทีมแบบ คนละขั้วที่แบบว่า ลุกจ๋ากับรับจ๋าอย่างเงี้ยมันจะแต้มมันไม่ค่อยไหลเว้ย โอ้โห เสียอันติไปครับยังไงโดนหรือเปล่าอืมนี่ครับมีอันติ แล้วก็มากี่น่าจะมีอันติยาวแล้ว น่าจะแบบหลอกได้หมดแล้วหลอกจะทำเองจะส่งอะไรเงี้ยน่าจะได้แบบรัวๆแล้วยาวๆเฮ้ย KR แบบยังยิงไม่เข้าเลยวะเอารูนอะไรมาวะพลังงานเหรอหรืออะไร โดน โดนบล็อกไป ยิงไม่ค่อยเข้าแล้วแถมโดนไอ้นี่ด้วยครับไอ้เหี้ย โดนยิงลูกสแต็กด้วย โหเชี่ยจุนแม่งโซนช่วยโซนด้วย อย่างดี เอ๊ะทำไมมัน อี เค มันดูเก็บบอลไม่โกงเลยวะแต่เขาน่าจะพอร้อยอยู่แล้วนะทรงเนี้ย แต่มันดูเก็บบอลไม่โกงเลยวะ ล้มแล้วทำเร็ว โอ้โหไม่น่าส่งเลย เสียดายวะ จวงแล้วครับจวงแล้วครับ โอ้โหรีบโดด ยอมปล่อย ยอมปล่อยสามแต้มนะจะจะตบลูกสองแต้มยอมปล่อยสามนะ โอ้พลาดพลาดมาก เมื่อกี้ดูออกเลยครับว่าคือตั้งใจจะตบสองเร็วครับแต่ว่ามันมันปล่อยสามเหรอมัน เรียบร้อยวิน ไม่ขาดขนาดนั้น